สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูแพทอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนกันค่ะเด็กๆ ซึ่งวันนี้ครูแพทจะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับความปลอดภัย ก่อนที่เราจะไปเรียน เด็กๆรู้ไหมคะว่าความปลอดภัยคืออะไร ความปลอดภัยก็คือ การระมัดระวังตนเองไม่ให้เกิดอุบัติเหตุกับร่างกายของเรานั่นเองค่ะ เด็กๆอยากเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าอยากเรียนแล้ว เราไปกันเลยค่ะ
ในหน่วยนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้การรักษาความปลอดภัย และการระวังอันตรายจากสิ่งต่างๆด้วยกันทั้งหมด ห้า อย่างค่ะ การรักษาความปลอดภัยในกิจวัตรประจำวัน การรักษาความปลอดภัยในการเล่นเครื่องเล่นสนาม การระวังอันตรายจากของมีคม การระวังอันตรายจากสัตว์มีพิษ และการระวังภัยจากคนแปลกหน้าค่ะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ การรักษาความปลอดภัยในกิจวัตรประจำวัน คุณครูได้ยกตัวอย่างกิจวัตรประจำวันของเด็กๆมา นั่นก็คือการแปรงฟัน ตอนที่เด็กๆแปรงฟันเนี่ย เด็กๆเล่นน้ำกับเพื่อนได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆไม่ควรเล่นน้ำกับเพื่อนในขณะแปรงฟันนะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายและก็เกิดการบาดเจ็บได้ค่ะ การรักษาความปลอดภัยในการเล่นเครื่องเล่นสนาม เด็กๆสังเกตไหมคะว่าคุณครูนำรูปอะไรมา ใช่แล้วค่ะ คุณครูนำรูปการเล่นสไลเดอร์มา เด็กๆคิดว่าการเล่นสไลเดอร์แบบไหนถูกต้องคะ ใช่แล้วค่ะ การเล่นสไลเดอร์แบบแรกเป็นการเล่นที่ถูกต้องนะคะ เด็กๆต้องสไลด์มาให้ถึงพื้นก่อน แล้วค่อยให้เพื่อนๆตามมาที่หลังค่ะ แบบที่สองเป็นการเล่นแบบผิดวิธี เด็กๆสังเกตไหมคะ ว่าพี่ผู้หญิงยังสไลด์มาไม่ถึงพื้นเลย ผู้ชายก็กำลังจะสไลด์ตามมา การเล่นแบบนี้จะทำให้เด็กๆเกิดการบาดเจ็บ และเกิดอันตรายได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการเล่นชิงช้า เด็กๆคิดว่าการเล่นชิงช้าแบบไหน เป็นการเล่นที่ถูกต้องคะ ใช่แล้วค่ะ การนั่งบนชิงช้านะคะ เป็นการเล่นที่ถูกต้อง และไม่เกิดอันตรายกับเด็กๆค่ะ การยืนบนชิงช้าเป็นการเล่นที่ผิดวิธี และจะทำให้เด็กๆเกิดการบาดเจ็บค่ะ การระวังอันตรายจากของมีคม ของมีคมเช่นอะไรบ้างคะเด็กๆ มีด กรรไกร คัตเตอร์ ตะปู และยังมีของมีคมอีกหลายๆอย่างเลยนะคะ คุณครูได้ยกตัวอย่างเด็กๆมา เด็กๆสังเกตไหมคะว่าพี่ผู้หญิงในภาพเขาก็โดนอะไรบาดคะ ใช่แล้วค่ะ เขาโดนกรรไกรบาดที่นิ้วมือ เด็กๆสังเกตไหมว่าเลือดออกเลย ดังนั้นในการใช้กรรไกรเด็กๆต้องใช้อย่างระมัดระวัง และใช้อย่างถูกวิธีนะคะ การระวังอันตรายจากสัตว์มีพิษ สัตว์มีพิษคุณครูยกตัวอย่างมาก็คือ ผึ้ง ตะขาบ แมงป่อง งู เด็กๆไม่ควรเข้าใกล้สัตว์มีพิษเหล่านี้นะคะ เพราะว่าจะเป็นอันตรายต่อเด็กๆได้ค่ะ การระวังภัยจากคนแปลกหน้า เด็กๆสังเกตไหมคะว่าเด็กๆทั้งสองคนทั้งผู้หญิงแล้วก็เด็กๆผู้ชายเนี่ยเขาปฏิเสธของจากคนแปลกหน้า เด็กพวกนี้ทำถูกแล้วนะคะ เพราะว่าการรับของจากคนแปลกหน้าเป็นสิ่งที่เด็กๆไม่ควรรับและต้องรู้จักปฏิเสธเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าเราไม่รู้ว่าของที่เขาให้เรานั้นจะเป็นอันตรายต่อเด็กๆหรือเปล่า
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆเข้าใจถึงความปลอดภัยกันแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุกับร่างกายของเรา เด็กๆต้องระมัดระวังตัวเองกันด้วยนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาอีกแล้ว เจอครูแพทใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ วันนี้บ๊ายบาย